สวัสดีครับ นักเรียนชั้นป.4 ทุกคน วันนี้พบกับคุณครูวีรพลช่างถมนะครับ ในวิชาภาษาไทย ในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องการเขียนเหมือนเดิม แต่วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการเขียนแผนภาพโครงเรื่องนั่นเองครับ ถ้านักเรียนอยากรู้ว่าการเขียนแผนภาพโครงเรื่องเขียนยังไงนั้น เราไปดูพร้อมกันเลยนะครับ สำหรับการเขียนแผนภาพโครงเรื่องนะครับก็คือ เป็นการเขียนที่แสดงให้เห็นถึงโครงเรื่องทั้งเรื่องนั่นเองครับทำให้จับใจความสำคัญของเรื่องที่อ่านได้ดียิ่งขึ้น การเขียนแผนภาพโครงเรื่องนะครับ ต้องอาศัยการตั้งคำถาม การตอบคำถาม จากเรื่องที่อ่านว่าตัวละครนั้นมีใครบ้าง สถานที่เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหน มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง เหตุการณ์ที่ 1 เหตุการณ์ที่ 2 เหตุการณ์ที่ 3 และผลของเหตุการณ์นั้นคืออะไรนั่นเองครับ ทีนี้นักเรียนมาดูขั้นตอนการสร้างแผนภาพโครงเรื่องหรือการเขียนแผนภาพโครงเรื่องนะครับ ข้อที่ 1 ก็คือกำหนดเรื่อง กำหนดเรื่องครูจะกำหนดให้นักเรียนอ่านในแบบฝึกหัดนะครับ ที่กำหนดมาให้แล้วให้นักเรียนเขียนนั่นเอง ข้อที่2นะครับ ระดมความคิด ถึงสิ่งที่เกี่ยวกับชื่อเรื่อง จดบันทึกไว้นะครับ เป็นข้อความหรือกลุ่มคำสั้นๆนะครับ ข้อ3นะครับก็คือนำคำหรือกลุ่มคำนะครับ ที่นักเรียนจดบันทึกไว้จากเรื่องที่อ่านนะครับ มาเรียงลำดับความสำคัญของเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในเรื่องนั่นเอง ข้อ4นะครับ เลือกรูปแบบแผนภาพความคิดหรือแผนภาพโครงเรื่องให้เหมาะสมกับการนำไปใช้ประโยชน์ หรือกับการนำไปใช้ตอบคำถามในการเขียนแผนภาพโครงเรื่องนั่นเองครับ ทีนี้นักเรียนมาดูตัวอย่างการเขียนแผนภาพโครงเรื่องที่คุณครูนำมาเป็นตัวอย่างในวันนี้นะครับ สำหรับเรื่องที่คุณครูนำมาเป็นตัวอย่างให้นักเรียนดูในวันนี้นะครับ ก็คือ เรื่องกากับสุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์นั่นเองครับ ทีนี้ตั้งใจฟังตั้งใจดูแล้วก็ อ่านตามคุณครูก็ได้นะครับ อีกาตัวหนึ่งกำลังหิว มันจึงบินออกหาอาหาร มันเหลือบไปเห็นเนื้อชิ้นหนึ่งหล่นอยู่ มันจึงใช้ปากคาบเนื้อชิ้นนั้นขึ้นมา แล้วบินไปเกาะที่ต้นไม้ต้นหนึ่ง สุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งเดินผ่านมาเห็นอีกาคาบเนื้ออยู่ในปาก มันอยากกินเนื้อชิ้นนั้น มันจึงเอ่ยปากทักอีกาว่า สวัสดีครับคุณกา คุณช่างสง่างามอะไรอย่างนี้ ขนของคุณก็ดูสวยงามมาก อีการู้สึกชอบใจมาก มันมองดูขนของตัวเองอย่างภูมิใจ สุนัขจิ้งจอกจึงพูดต่อไปว่า คุณคงมีเสียงที่ไพเราะมาก คุณคงร้องเพลงเพราะด้วยใช่ไหม อีการีบผงกหัวรับ ถ้าอย่างนั้นคุณช่วยร้องเพลงให้ผมฟังสักหน่อยเถิดครับ อีกาจึงอ้าปากจะร้องเพลง พอมันอ้าปาก เนื้อก็หลุดออกจากปากตกลงพื้น สุนัขจิ้งจอกจึงรีบคาบเนื้อชิ้นนั้นแล้ววิ่งหนีไป ทีนี้พอนักเรียนอ่านเสร็จนะครับ นักเรียนก็มาแยกเป็นประเด็นที่สำคัญสำคัญไปพร้อมกับคุณครูเลย ลำดับแรกนะครับก็คือ แผนภาพโครงเรื่องของเรื่องที่นำมาคือเรื่องอะไร ก็คือเรื่องกากับสุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์นั่นเองครับ ทีนี้ก็เป็นในส่วนของตัวละครในเรื่องนะครับ ตัวละครในเรื่องนี้มีใครบ้างเอ่ย 1ก็คืออีกา 2ก็คือสุนัขจิ้งจอกนั่นเอง ต่อมาก็เป็นส่วนของสถานที่นะครับสำหรับสถานที่ที่เกิดเรื่องในเรื่องนี้ก็คือ ต้นไม้ต้นหนึ่งนั่นเอง ทีนี้ก็เป็นส่วนของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือ อีกาที่กำลังคาบเนื้ออยู่ในปาก หลงเชื่อคำพูดของสุนัขจิ้งจอก ที่ชมว่าอีกามีเสียงไพเราะ จึงอ้าปากร้องเพลงให้สุนัขจิ้งจอกฟัง จากเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ ในหัวข้อที่แล้วที่คุณครูสรุปให้นักเรียนฟังนะครับ ทีนี้มาดูผลของเหตุการณ์นะครับ ผลก็คือทำให้ชิ้นเนื้อที่อีกาคาบหล่นจากปาก สุนัขจิ้งจอกจึงคาบเนื้อไปกินแทนนั่นเอง ทีนี้นะครับนักเรียนก็นำในสิ่งที่คุณครูสอนในวันนี้นะครับ ไปปรับใช้ในแบบฝึกหัดนะครับ ที่คุณครูจะสั่งในวันนี้ทำให้เรียบร้อยและทำให้ถูกต้องด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปทำแบบฝึกหัดกันเลยครับ